สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเล่นอีเวนต์ตรุษจีนกันนะครับ แม่งหลังจากเก็บมาหลายวันนะครับ คราวนี้พี่สงสัยกับเงื่อนไขครับว่า รู้สึกเสียงมันจะดังไปหน่อยมั้ยพี่สงสัยเงื่อนไขครับว่าเนี่ยไอที่มัน refresh เนี่ยมันหมายถึง refresh เนี่ยตรงเนี้ยครับ Gold can be used to refresh all item in the lantern มันหมายถึงว่า เฉพาะ lantern ใหญ่หรือเปล่านี่แหละ ใช่ will be restore จริงด้วยเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ แบบ5ดอกัน เอา มันจะเป็นยังไงวะ อ๋อ ผมพี่เข้าใจแล้วครับ ก็คือ มันมีโอกาสซ้ำได้นะเนี่ย แสดงว่าดอยากนะ ถ้าถามความเห็นพี่เนี่ย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดอกันอีกที จะเห็นนะครับว่าแม่งโคตรเกลือเลย <laughs> โอเคครับ รอบ3แสดงว่าโอกาสออก ไอ้นี่แทบจะ เรียกว่าต่ำมากอะน้องต้องซื้อพลุจุดเอานะ แสดงว่าพี่ต้องรับอีกวัน ไปครับ4เห็นนะครับ แม่งไม่มีออกเลยนะ <laughs> เกลือโคตร ต้องจุดอีกครั้งนะครับ ถึงจะมีโอกาสออกดอกไม้ไฟนะครับ ก็คือต้อง6ครั้ง60นะ แสดงว่าน้องแทบไม่ต้องลุ้นนะครับ โอกาสออกของดีนี้แทบไม่มีเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันอีกทีนะครับ อันนี้พี่สาธิตให้ดู แสดงว่า refresh เฉพาะแค่ของไอ้ lantern ใหญ่เฉยๆนะครับ ซึ่งถ้าถามความเห็นพี่ว่าแม่งแบบใครลองซื้อนี่รู้เลยนะครับว่าแบบมันไม่ออกง่ายๆจริงๆนะ พี่ก็สุ่มให้ดูแล้วนะ5ครั้งเดี๋ยวรออีกรอบอ่ะก็ครบ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เดี๋ยวมาสุ่มกันอีกทีนะครับ อันนี้คือพี่แค่สงสัยไงว่ามันจะ refresh ในส่วนของตัวอะไร อ๋อแสดงมัน refresh แค่ส่วนของ ตัว lantern ใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าถามพี่ว่า firework ออกง่ายไหมพี่บอกเลยครับไม่ง่ายนะ ออกแต่หาอะไรก็ไม่รู้มาดูกันดีกว่า แต่พี่ว่าก็คุ้มอยู่นะได้ถุงเลือดเนี่ย เพราะพี่ก็มีถุงเลือดเหลือน้อยแล้วแม่งได้มาอีกประมาณ 3-4 อันแล้วมั้งไก่นี่โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ เรามาเปิดเล่นๆกันดีกว่า เท่าไหร่วะ ส่วนอะไรบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยว ยาวเป็นหางว่าว นั่นเหมือนเมื่อกี้มันเปิดให้พี่ที20 อันเอง <laughs> แปลก แต่อยากให้ดูชิ้นส่วนนะครับ พี่เพิ่งว่าพี่สันนิษฐานนะครับ ว่าไอ้ส่วนเนี้ยจริงๆอ่ะพี่ได้มาจากการเปิดหีบ advance นะ แต่ตอนที่มันโชว์พี่ว่ามันในใครไปดูคลิปอ่ะมันจะเป็น normal ใช่ไหมแต่มีชิ้นเดียวพี่ว่าชิ้นนั้นแหละครับ น่าจะเป็น epic แต่มันดันเสือกโชว์ผิดไง เป็นแม่ง normal barrel ซึ่งมีชิ้นเดียวตอนแรกพี่ก็งงกัน เอ๊ะทำไมแม่งมันให้กูชิ้นเดียววะ แต่มาดูอันนี้มันไม่ใช่นะมันของดีเลยนะ ซึ่งมีชิ้นเดียวจริงๆที่พี่สุ่มได้ก็แสดงว่าก็ โอกาสออกของ Advanced Chest เนี่ยใน ส่วนของเนี่ยครับ เดี๋ยวนะ Epic นี่ออกแค่ 0.25 นะ แสดงว่าพี่ก็โชคดีเหมือนกันนะ แม่งสุ่ม 50 ออก เพราะว่าพี่ยังไม่เคยได้กล่องระดับ S นะ เพราะพี่ยังเล่นไม่ถึง ระดับ S มันจะอยู่ในพวกแบบ Defense State สูงๆเนี่ยครับ ซึ่งโอกาสออก Epic เนี่ยมันต่ำเตี้ยเลียดินมากเลย พอๆกับเดี๋ยวนะ พอๆกับอาวุธนะครับ อาวุธก็ 0.73 ก็ถือว่าเปิดเป็น100มีโอกาสออกสักหนึ่งชิ้น แต่พี่ก็โชคดีนะ เปิด 50 ออกชิ้นหนึ่งก็บุญแล้ว ส่วนเดี๋ยวนะ HP คิดแม่ง 4.2 ทำไมมันไม่ออกเลยวะ กูไม่เข้าใจจริงๆ ตอนแรกพี่ก็มีทองพอที่จะสุ่มนะครับไอซื้อผุนะครับ แต่ ดวงซวยครับ ตอนพี่แม่งกดแบบไอวิดีโอเชสนะครับ มันค้างไง แล้วพี่กดเบิ้ลอีกทีแม่งไปกด10ดอหายไป 2,000 เลย จาก 3,000 เหลือแค่เนี้ยครับ ก็เลยไม่อาจจะไม่สามารถซื้อพลุให้สุ่มเพิ่มได้นะ แต่ถามว่าพี่สุ่มเพิ่มพี่ว่ามันก็ให้ของเกลืออยู่ดี มันคงไม่ให้ของดีๆเท่าไหร่ไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่ดีไม่ดีนะ พี่กลัวพวกนี้จะเป็น skin นะ ไม่ skin splash P99 ก็ อะไรสักอย่างเนี่ยอี3ตัวนี้แหละพี่ว่ามีโอกาสออกเยอะแน่ๆสันนิษฐานไว้ก่อนได้เลย เพราะเกมนี้มันค่อนข้างเกลือก็รู้กันอยู่นะขนาดเมื่อกี้พี่สุ่มให้ดูเลยนะ5รอบ น้องเห็นอะไรกันไหมครับ ให้มี firework ออกนะแม่งออกแค่อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งน้องแบบน้องต้องอย่างที่พี่บอกครับ น้องต้องซื้อเพิ่มอีก1ครั้งอย่างของพี่เนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวสุ่มอีกทีพี่ก็จะสุ่มให้ดูว่าพี่สุ่มได้อะไรนะแล้วก็ไปตัดสินใจกันเองแล้วกันว่าวันสุดท้ายจะซื้อพลุเพิ่มไหมอะไรไหม แต่ในใจพี่ว่ากูไม่ซื้อดีกว่าเพราะกูรู้สึก rate การออกของนี่มันทุเรศทุลังมากเลย สุ่ม10ครั้งออกที่อะไรวะเนี่ย สังเกตนะครับไม่มีพลุออกนะครับพี่สุ่มไปทั้งหมด50ครั้งนะครับ มันไม่มีอะไรดีๆออกนะครับ ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปอีเวนต์ตรุษจีนครับพี่มองว่าอีเวนต์นี้สงสัยก็สำหรับสายเติมเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือไม่มีอะไรหาเลย คือใครอยากลองเสี่ยงก็ลองดูนะครับเพราะที่อย่างที่พี่เคยบอกไว้ในตอนทำอีเวนต์นั่นแหละครับว่าสังเกตนะครับแพ็กเกจที่มึงขายนี่กูว่ามันเจตนาคือขายแม่งพลุไฟเห็นเลยเนี่ยเห็นปะ มีแบบ5อันมึงนั่งกดให้ขี้ปิ้นกันไปข้างก็คือน้องต้องมี 3,000 กว่าบาทนะครับถึงจะเปิดได้หมดซึ่งพี่ก็ไม่รู้นะว่า ไอ้ firework เนี่ยเวลามันออกมันจะซ้ำไหมอะไรไหมก็ไม่การันตีนะก็ลองไปลองกัน แต่แนะนำว่าให้เปิดให้หมดก่อนแล้วค่อยไป refresh นะครับอย่าทะลึ่งไป refresh ก่อนนะเดี๋ยวแม่งอดของเลยนะ ว่าดูดีครับแต่ละแพ็กเกจมันก็ มันไม่ได้มีความถูกครับ แพงเชี่ยๆเลย <laughs> แต่ถามถ้าใครได้ปืนดีๆก็มาลองเอามา โพสต์คอมเมนต์กันดูนะครับพี่มันก็อยากรู้เหมือนกันอัตรา drop มันเท่าไหร่วะ EARX 160เนี่ยแต่กูว่ามันไม่น่าออกง่าย สันนิษฐานนะถ้าออกง่ายมันคงไม่ซื้อแพ็กเกจมาที 5-6 อันหรอกจริงไหมล่ะเนี่ยแพ็กเกจตัวเนี้ย มียันแพ็กเกจ5อันนะครับซึ่งตอนนี้พี่พลาดไปแล้วเพราะว่าพี่เผลอดันไปกดโดนไอ้ คูณ10ครับใช้10ทองเอ้ยใช้สุ่ม10ครั้งครับ 2,000 ทองแม่งหายไปเลยพี่ก็เลยซื้อผู้ให้น้องดูมันไม่ได้นะก็ต้องขออภัยจริงๆแม่งแบบพี่เคยโดนไปทิ้งแล้วแหละแบบมันค้างแล้วพอพี่กดเบิ้ลใช่ไหมแม่งมันเสือกออกหน้าจอพอดีไง แล้วคือตำแหน่งอ่ะใครไปลองกดดูได้นะมันจะตรงกับ10ดอพอดีครับ พี่นี่ปวดหัวดอกันเลย แม่งไปเลย10ทีเนี่ยครับจะเห็นนะเพราะตอนแรกที่พี่สุ่มมันอยู่ที่100ครั้งใช่ป่ะ ก็คือ1,000แต้มตอนนี้กลายเป็น1,100ไปแล้วครับเพราะว่าแม่งเผลอกดไปโดนนี่แหละครับโคตรปวดหัวเลย คือทองนี้เก็บไว้ก็หายไปเลยนะครับ 2,000 ที่จะบอกว่ามึงถ้าจะทำ ปุ่มยืนยันอีกทีก็ดีนะเพราะว่า บางทีมันค้างแล้วพอเรากดเบิ้ลปุ๊บแม่งพอกดเดี๋ยวอีกทีมันกลายเป็นว่ามันออกให้แล้วตอนแรกแม่งก็แช่ไว้นานเลยพี่ก็นึกว่าแม่งมันกดไม่โดนใช่ไหมพี่ก็กดซ้ำพอกดซ้ำทีนี้ไอ้เหี้ยแม่งออกหน้าจอพอดีไง โดน10ดอกเป๊ะ กูที่แทบร้องเลยครับ 2,000 หายไปกับสายลมและแสงแดด ที่พี่เก็บมานะครับ ส่วนใครที่รอในส่วนของ Zombie Frontier 4 นะครับ stage 3 ตอนนี้พี่ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่4แล้วครับแต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เล่นต่อนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าพี่ยังใช้ประโยชน์จากการ เขาเรียกอะไรอะ เล่นอีเวนต์พิเศษได้อยู่นะครับถ้าตราบใดที่เรายังไม่เล่นด่าน4เนี่ยอีเวนต์พิเศษมันจะยังอยู่คาที่ด่าน3นะครับอันนี้พี่บอก trick ไว้ก่อนเลย สามารถผ่านบอสได้นะแต่ละคราวนี้ก็อย่างที่บอกครับมันก็จะ อีเวนต์พิเศษมันเขาเรียกอะไรนะด่านพิเศษอ่ะมันจะ ขึ้นกับด่านที่เราผ่านไปนะครับว่าผ่านไปถึงพลัง power เท่าไหร่มันก็จะ require power บวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเราจะเล่นให้ผ่านง่ายก็ควรให้ต่ำกว่า50ของพลังปืนเราครับเวลาอีเวนต์พิเศษมาเราก็จะพอสามารถผ่านได้นะ จุดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาทำสุ่มให้ดูอีกทีแล้วกันครับแล้วให้น้องตัดสินใจกันเราเองแล้วกันว่า มันน่าเสี่ยงไหมแต่เท่าที่พี่ดูก็เห็นแล้วนะครับสุ่มไป50ทีแม่งไม่มีพุเงาพุจะโผล่หัวมาเลยนะครับ คือรอบที่60อ่ะมันการันตีพุแน่ๆแหละ เพราะนั้นน้องก็ต้องตัดสินใจเองครับว่าน้องจะซื้อพุหรือจะซื้อ lighter แต่ถ้าถามพี่ lighter คงไม่คุ้มครับเพราะพี่เมื่อกี้พี่ก็สุ่มให้ดูแล้วนะ50ทีไม่มีแววจะออกสักอันเลยนะ ก็คือถ้าไม่ต้องลุ้นน่ะ แล้วพอน้องได้ใช่ไหมได้พุมาเสร็จน้องต้องมานั่งลุ้นกับอีนี่อีก นะครับอีเนี่ย ซึ่งของพี่ตอนนี้นะที่พี่แบบ มีอยู่แล้วก็คือสเปซ12กับ P99 นะครับไอ้ส่วน skin นะกูกลัวว่าจะได้ skin พวกนี้จริงๆมันลางสังหรณ์ยังไงไม่รู้ คือมันเป็นของที่กากที่สุดไงครับมันน่าจะได้ก่อนแหละแล้วออกไล่มาจนพี่คิดว่า ไอ้ RX อ่ะมันน่าจะออกชิ้นสุดท้ายแหละเหมือนคล้ายๆวันพันแมนเวลาน้องสุ่มตู้คีบครับน่าจะเป็นแบบนั้น สันนิษฐานไว้ก่อนนะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปสุ่มนะครับ อีเวนต์ตรุษจีนนะครับ คิดว่าไงกันบ้างครับ ใครอยากลองเสี่ยงก็ลองนะ แต่พี่มองจากการเสี่ยงสุ่ม 50 ครั้งแล้วพี่บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามึง rate เกลือแม่งไม่ยิ่งหย่อนพวันพันแมนเลยวะ คือเกมนี้ถ้าสุ่มแม่งไม่ต้องไปเสียเงินสุ่มแล้วครับ สุ่มตามดวงได้ก็ได้ไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะครับเพราะพี่ก็สุ่มให้ดูแล้วนะครับว่าแม่งมันเกลือจริงๆ โอเคครับ ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะครับอ้อลืมไปเดี๋ยว ส่วน Zombie Frontier 3 เดี๋ยวขอพี่ทำ Zombie Frontier 4 stage 3ให้น้องๆก่อนนะครับ หลังจากนิ่งไปนานนะครับ จากทำ stage 2แล้วก็นิ่งไปเลย เดี๋ยวพี่จะทำ stage 3ต่อเลย ส่วน 4 5 เดี๋ยวก็จะทยอยทยอยทำไปนะ นี่กูดาวน์โหลดก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้โห โคตรนานเลยนี้ขนาดใช้ไวไฟนั้น โอเคครับ ก็เดี๋ยวตัดจบกันไปก่อนนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ